ในที่สุดอุลตร้าแมนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เปิดตัวออกมาแล้วกับ Ultraman Arc อุลตร้าแมนแห่งจินตนาการ สวัสดีครับผมการ จากทุกท่าน Ultra Anime คลิปนี้ก็เป็นอัปเดตแรกของข้อมูล Ultraman Arc อุลตร้าแมนประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ล่ะนะครับ ก็ข้อมูลจากเพจอุลตร้าซีโร่ไฟเจ้าของเจ้าเดิมล่ะนะครับอืมมาเริ่มจากส่วนของดีไซน์กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ นี่เป็นปีแรกเลยมั้งที่มีการปิดข่าวได้ดีมากมากเลย เพราะว่านอกจากข่าวชื่อ Ultraman Arc ที่ออกมาตอนต้นปีแล้วก็ไม่มีอะไรหลุดออกมาอีกเลยล่ะนะครับ นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเอ่อดีไซน์เต็มๆตั้งแต่เปิดตัวแล้วนะอืมจะว่าไงดีผิดคาดอยู่เหมือนกันล่ะนะครับ ตอนแรกนี่ก็นึกว่าจะโทนสีดำแล้วก็ลายสีรุ้งอะไรประมาณนี้เนาะตามชื่อของอาร์คอะไรประมาณนี้ แต่ก็ดีไซน์จริงๆก็ออกมาเป็นว่าเอ่อยุคโชวะแล้วก็ดีไซน์โล่งๆเนาะส่วนใบหน้าก็มีความเป็น new gen อยู่บ้าง ดูที่แรกก็ก็อาจจะไม่ชิน แต่ก็ดูไปดูมาก็เริ่มเท่ขึ้นมาบ้างแล้วล่ะนะครับ เออยกเว้นมุมก้มมุมก้มในในบางมุมล่ะนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ชินกับดูตัวหัวสักสักเท่าสักสักเท่าไหร่ล่ะนะ แต่ที่แน่คือมุมด้านข้างนี่เท่มากเลยล่ะครับอืมนี่ก็เป็นส่วนของความรู้สึกของการที่เห็นดีไซน์ครั้งแรกแล้วนะ ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นเอ่อจะเกิดขึ้นในเมืองที่ชื่อว่าโคชิโมโตะที่มีเอ่อวัตถุที่ถูกเรียกว่าโมโนฮอนที่ตั้งอยู่ที่ภูเขาชิชิโอะเหมือนจะเป็นสถานที่สำคัญของเมืองนี้แหละนะครับ ซึ่งแท้จริงแล้วเจ้าโมโนฮอนนี่ก็คือเขาของสัตว์ประหลาดโมโนเกรอสที่เคยปรากฏตัวขึ้นในอดีตเมื่อประมาณสิบหกปีก่อนในช่วงเคเดส่วนช่วงเคเดนี่ก็คือช่วงที่สัตว์ประหลาดออกออกอาละวาดในทั่วทุกมุมโลกล่ะนะครับ ส่วนตัวเอกของเรื่องนี้ก็มีชื่อว่าฮิเซะยูมะรับบทโดยคุณทสึกะยูกิ ตัวเอกของเรื่องวัย ยี่สิบสาม ปี ที่เมื่อในอดีตเคยมีประสบการณ์อันเจ็บปวดจากการโจมตีของสัตว์ประหลาด ซึ่งซึ่งเกิดจากโมโนเกรอส ในระหว่างที่ไปตั้งแคมป์กับกับครอบครัวที่ภูเขาที่ภูเขา ชิชิโอะ และถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์อันเลวร้ายในอดีต แต่เขาก็เติบโตขึ้นโดยที่ไม่ลืม โดยที่ไม่สูญเสีย พลังแห่งจินตนาการที่จะใฝ่ฝันและตัดสินใจเข้าร่วมกับหน่วยสกิป ศูนย์สำรวจและป้องกันภัยพิบัติจากสัตว์ประหลาดทางวิทยาศาสตร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อของสกิปนั่นเองล่ะครับโดยที่ยูมะเนี่ยก็ สกัดอยู่ที่อยู่ที่สคริปต์มาได้ประมาณสามเดือนแล้ว แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลในส่วนของสาขาเมืองโฮชิโมโตะ และหลังจากนั้นไม่นานภัยพิบัติก็เกิดขึ้นอีกครั้งในเมืองโฮชิโมโตะ และด้วยและด้วยนิสัยของยูมะที่เป็นคนอ่อนโยนเอาเอาใจใส่และตรงไปตรงมา จึงคิดอยากจะปกป้องเหล่าผู้คนที่กำลังตกอยู่ในความเป็นความตายที่อยู่ตรงหน้า ด้วยความสุขที่ตรงไปตรงมาภายในจิตใจของยูมะก็ได้ยินเสียงของลูเทียนผู้แห่งแสงที่เขาเคยพบในภายในใจ เมื่อเมื่อสมัยเด็ก ฉันคือนายและนายคือฉันปล่อยพลังแห่งจินตนาการแสงลึกลับที่ปรากฏขึ้นจากมือได้ของหุ้มร่างของยูมะ พลังแห่งจินตนาการที่ถูกปลดปล่อยออกมาได้ได้ผูกพันแสงสว่างกับกับมนุษย์เป็นเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วแปลงร่างเป็น ultraman Arc มนุษย์ยักษ์แห่งแสง เพื่อปกป้อง อนาคต และเรื่องราวของยูมะกับ ultraman Arc ที่วิ่งไล่ตามความฝันอันเป็นนิรันดร์กับไปไปพร้อมกับพวกพ้องคนสำคัญจึงได้จึงได้เริ่มต้นขึ้น อืมก็จะประมาณนี้แหละนะกับเนื้อเรื่อง ส่วนข้อมูลจำเพาะของ ultraman Arc ก็จะมี ultraman Arc สูง สี่สิบแปด เมตร น้ำหนัก สามหมื่นสองพัน ตัน มีท่าไม้ตายก็คือ Arc Final Light เป็นท่าไม้ตายที่ที่ที่จะยิงลำแสงผ่านการไขว้แขนทั้งสองข้าง ก็เป็นท่าไม้ตายปกติของ ultraman แหละนะครับ โดยลวดลายของ ultraman Arc เนี่ยก็จะเกิดมาจากภาพวาดของฮีโร่ของยูมะในสมัยเด็กบวกกับหน้าตาของลูเทียนที่เป็นผู้แห่งแสงละละนะครับ จากที่ดูแล้วเนี่ยในโลกของยูมะเนี่ยก็น่าจะมี ultraman ฉายอยู่หรือเปล่านะเพราะเพราะว่า ตัวลวดลายที่ก็คล้ายกับ ultraman ยุคโชวะเลยล่ะนะอุปกรณ์แปลงร่างของ ultraman Arc นั่นก็คืออาร์คิวแล้วก็อาร์กอไลเซอร์ซึ่งดูจากรูปร่างแล้วก็ดูน่าสนใจดีล่ะนะครับ ซึ่งการแปลงร่างนั้นก็คือการเอาอาร์คิวไปไปใส่ในอาร์กอไลเซอร์แล้วก็หมุนเหมือนเหมือนกับอะไรนะลูบิกเหรอเพราะว่าอาร์คิวก็เป็นเหมือนลูกบาศก์ด้วยล่ะนะครับตอนแรกที่เห็นนี่ก็คิดว่า ตัวอาร์กอไลเซอร์นี่ดูจะเล่นยากอยู่พอสมควรเลยล่ะครับ แต่ดูไปดูมาแล้วก็เล่นไม่เล่นไม่ยากเท่าเท่าไหร่ละนะคือจากที่ดูด้วยก็คือจะให้หมุนบิดจากขวาไปซ้ายแล้วก็บนแล้วก็ล่างขึ้นบนละมั้งส่วนตัวของอาร์คิวนี่ก็เหมือนจะเป็นไอไอเทมที่มีพลังของลูเทียนสถิตอยู่ละนะแล้วก็ดูจากขนาดนี้ก็น่าจะมีลูกเล่นของเสียงกับแสงอยู่ในอาร์คิวอยู่เต็มเลยล่ะครับ คิดว่าน่าจะมีแสงด้วยด้วยด้วยนะอ๋อแล้วอ๋อแล้วก็มีบุคคลอยู่ด้านหลังด้วยล่ะนะครับอื ก็ไอเทมปีนี้ก็ดูน่าน่าสะสมดีนะครับ แต่อืมก็ต้องเก็บกันยาวเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเคยเลยแหละเนาะส่วนผู้กำกับหลักประจำซีรีส์ Ultraman Arc นั่นก็คือคุณซึจิโมโตะ ทากาโนริ ซึ่งเขาก็มีความชอบในอุลตร้าแมนยุคโชวะมากเลยล่ะครับ โดยเฉพาะอุลตร้าแมนแจ็คกับอุลตร้าแมนเอสและเพราะแบบนี้ดีไซน์ของ ultraman Arc จึงออกมาเป็นยุคโชวะประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วนธีมเรื่องของอาร์คนั้นก็น่าจะออกไปในออกไปในโทนสดใส เพราะว่าธีมเรื่องนั้นก็คือ ความฝันความฝันและแล้วก็จินตนาการเนาะก็นี่ก็เป็นข้อมูลแรกของของที่อุลตร้าแมนอาร์คที่ที่ออกมาแล้วนะครับ น่าจะมีอะไรอัปเดตในอนาคตอีก จนกว่าจะฉายในช่วงวันที่ หก กรกฎาคมนี้แหละนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลแรกของ ultraman Arc ที่ออกมาแล้วนะครับ ทุกคนคิดคิดยังไงกันบ้างล่ะครับกับ ultraman Arc ก็เหมือนตอบกันไว้ได้ใต้คลิปล่ะนะ ก็มาคุยก็มาคุยกันได้ล่ะนะครับ อืม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ล่ะนะครับ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ